อุ๊ยมันยังไม่รู้ตัว มันยืนนิ่งๆนะ โอ้โหเพลินเลยนะ เข้ามาอีกนิดเห็นไหมมันยังไม่รู้ตัวมันเพลินมากเลย สุดยอด อยากเห็นภาพตอนมันบินนะใช่ไหม ขึ้นเต็มเลยตรงกลาง เนี่ยเต็มเลย ปลาเยอะ อันนี้จะเป็นนกอีกพันหนึ่ง เนี่ย คล้ายๆนกปากห่าง อันนี้เป็นนกอะไรก็ไม่รู้ นกกระสาไหม กับนกแก๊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 ก ไปละขี้เกียจให้มันบิน ให้มันหาของกินมันไป นี่จะเป็นร่องรอย คนมาเผากินอะไรก็ตกปลาตรงนี้ นี่แหละถนน วัด อยู่ข้างหน้าซ้ายมือนี่ไงที่มีดอกไม้เยอะๆ
ซากุระเมืองไทย
อ๋อซากุระเมืองไทยเหรอ <laughs> สวยดีครับขอบคุณครับ นี่เขาเก็บกัน เขาเก็บดอกเบญจมาศเบญจทรัพย์เนี่ยตรงนี้จะดอกหมดแล้ว แปลงด้านหน้า ก็จะเป็นแพงพวย แล้วก็เป็น บานชื่น ตรงนี้จะเป็นสีม่วงนี่ วันนี้คนจะเยอะ มีสีม่วง นี่จะมีน้ำหวานแจกฟรี น้ำดื่มฟรีเย็นๆ น้ำแข็งขอเขาได้ เนี่ยข้ามไปฝั่งตรงข้ามที่เป็นต้นสนก็จะเป็นโรงทาน ที่เขาแกะ เปลือกดอกไม้กัน บานชื่น สวยไหมทุกคนชอบไหมแบบนี้ เอามาฝาก เพิ่งกลับจากนครสวรรค์นะครับไปตามล่าค่ามัดจำกุญแจได้คืนแล้วนะทุกคน อุ้ยดอกนี้สวย ก็เดี๋ยวจะไปสงขลา อีกประมาณก่อนกลางเดือนกุมภาไปงานหลวงพ่อทวดทุกคนอย่าลืมตามนะครับ ตามชมนะครับ จะเอาสิ่งดีๆมาฝากเอาบุญมาฝากอุ้ยดอกไม้นั่นสีส้มด้วยนะ มีสีส้มด้วยตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเขา นี่สวยมากดอกนี้